สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมมาที่บางใหญ่ครับมา ที่ตลาดเปิดใหม่ที่ถนนแก้วอินครับพอดีเห็น ข้างตลาดเป็นทุ่งนาครับมีนกกำลังหากินครับนก เยอะเลยครับเลยถ่ายทำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โอ้ นกครับ นกอะไรไม่รู้ครับแต่ตรงนู้นนกปากห่างครับเป็นฝูงอยู่ นะฮะ ครับเขาบินแล้ว หากิน เป็นทุ่งนาที่เขาเตรียมนู่นบินแล้วครับโอ้โห นก บิน สวยงาม
สวยงามอลุ่มโจ๊ะ
นี่กลุ่มนกกลุ่มหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งนกปากห่างครับ ตรงนู้นนกปากห่าง
มันไม่ได้ต่างกันเลยนะ
<laughs> นกปากห่าง สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาชมนกอยู่ในท้องทุ่งนาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ